นี่คือสีหน้าของคนที่มาล่าท้าผีอย่างนั้นเหรอ
ใช่
โอ้โหนาย
ทำไม
คือคนอื่นน่ะ
บอกจะมาโรงพยาบาลเหรอ
ล่าท้าผีอะฉันไม่แปลกใจนะแต่ไอพี่โม่เนี่ยล่าท้าผีใส่ชุดนี้มาคืออะไร
เออชุดอะไรเนี่ย
นี่ชุดกันฝนหรือไงอะฮะ
กลัวเชื้อโรคเหรอ
จากประสบการณ์ของผม
ครับ
ไอ้ผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ยมันชอบพาเราไปเจอเรื่องไม่ดีอยู่เรื่อย
นายไปลากฉันมาจากตอนที่ฉันกำลังจะฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มดูดิร่องแก้มฉัน <laughs> ลึกมาก
หลังจากที่พวกเราเดินทางมาเป็นชั่วโมงชั่วโมง เราได้ตัดสินใจลองเข้าไปในโรงพยาบาลบ้าที่ถูกทิ้งร้างมาหลายสิบปี บรรยากาศที่นี่ดูน่ากลัวมาก ตอนที่เราเนี่ยกำลังจะเข้าไปในโรงพยาบาลบ้า เรารู้สึกได้เลยว่าที่นี่ไม่ได้มีพวกเราแค่คนเดียว มาดูกันสิว่าเราจะสามารถหนีออกมาจากที่นั่นได้หรือไม่ หรือจะถูกจับตัวก่อนกันแน่
ปืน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 
เติร์ด เติร์ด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 โอ้ย ฉันนี่มีความสุขจริงๆเลยนะ วันนี้จะได้ไปล่าท้าผี ถ้าสมมุติว่าถ่ายภาพผีตัวเป็นๆได้แล้วก็ โอ้โห เราดังแน่
โอ้แน่นอนน่ะ
โอ้
จริงฉันบอกเลยนะว่า YouTube ของฉันนั้นมันจะต้องมีคนดูเป็นล้าน
ใช่ ฉันเตรียมไลฟ์สดแล้วด้วยนะ โอ้ที่นี่เหรอเนี่ย
แล้วเลี้ยวเข้าไปปี๊บโอ้โหเป็นไง
โอ้โหใครดิฟเนี่ย เลี้ยวเก่งจัง
ขับรถแบบว่าล้อไม่หมุน
เฮ้ย แต่มีคนเปิดประตูทิ้งไว้อยู่เห็นเปล่า
แสดงว่ามีคน
โอ้สบายแล้วดิ
ก็มันร้างไง
เคยมาไง
ผมไม่เอาคลิปอะไรนั้นผมเอาชีวิตรอดอย่างเดียววันนี้ผมเตรียมพร้อมด้วยชุดสูท
<chuckles> ชุดเกราะเลยนะชุดสูทกันเชื้อโรค
<laughs> ชุดพี่โมนี่พร้อมเข้าทั้ง backroom ด้วยนะเนี่ย อันนี้เป็นชุด backroom ปะเนี่ย
ใช่ไง
เออ
แต่ฉันแปลกใจอย่างหนึ่งนะว่า นอกจากพี่กิตเขาจะ roleplay ในโรงพยาบาลบ้าแล้ว พี่กิตลองเดินรอบๆสิ ดูชีวิตดู
ตึ๊ด อะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ตืดตืด
มีความ
ตึ๊ด
ตืด
สุขกับการ
ตึ๊ด
ตืด
ล่าท้าผีมาก
อะตึ๊ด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 
ตืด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 
ก็เราดีใจ
แรปแดนมาเลย
เอาล่ะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปสำรวจก่อนนะว่าที่นี่เนี่ยมีใครเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าพวกเรานั้นจะสามารถที่จะแบบแอบเข้าไปได้ไหมเขาอาจจะมียามอยู่แถวนี้หรือว่ามีติดกล้องวงจรปิดก็ได้นะลองเช็คดูดีๆ
อ่าฮะเอ้าหน้าประตูมันล็อกนี่เพื่อนคุณโซ่
เออ
โอ้ยแล้วโซ่อย่างใหญ่นี่มันโซ่ล่ามช้างชัดๆอะ
เบลอเลยนะเพื่อน
ถ้าโซ่ล่ามประตูแบบนี้แล้วก็เราต้องหาอะไรบางอย่างมาตัดมันหน่อยนะ ฉันว่า พวกคนสวนน่าจะทิ้งพวกกรรไกรหรืออะไรไว้แถวๆนี้ด้วยหรือเปล่าอะ
ฉันเจอแล้ว
อะไรจุ๊บแจง
เออมันไม่น่าใช่
อ๋อ
ตัดที่ตัดเหล็กอะน่าจะตัดกระดูกอันเนี้ย
มันเป็น เลื่อยมือเลื่อยมือเขาเรียกเลื่อยมือ
โอ้โห
โอ้โหเบลอเลย
ก่อนหน้านี้เขาจะตัดต้นไม้ต้นนี้ปะเนี่ยนี่ต้นตะเคียนหรือเปล่า
โอ้โห
เออ
โอ้ยแต่เขาตัดไม่ได้อาจจะโดนอาถรรพ์ก่อนงั้นเราใช้อันนี้แทนเลยแล้วกันนะ
เออไปเรียกโซ่เรียกโซ่
ไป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 
โอเคไป โอเคฉันจะลองตัดดูเฮ้ย
เลย
ตัดได้แต่ต้องใช้เวลาประมาณ10 ปีอะ
เสียวฟันนะ
โอ้โหมันจะเสียงดังไหมเพื่อนเขาจะจับเราได้นะ
พวกนายนี่มาล่าท้าผีกลัวอะไรแบบนี้อีกเหรอไปเข้าไป
ไปเข้าเหอะ
ฉันแค่เสียวฟันอะ
มันก็แค่เสียวฟันเอง
จริง
โอ้
อุ้ย
พอเราเข้ามาข้างในโอ้โห บรรยากาศฉันว่านะ10 ปีที่แล้วโรงพยาบาลนี้มันต้องมีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังมากแน่ๆเลยเอ๊ะ
เพื่อนโอ้โหมีคอมพิวเตอร์ตรงนี้ด้วย
โน้ตอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
โน้ตอะไรอ่ะถึงใครก็ตามที่มาเห็นข้อความนี้ก็สำหรับโรงพยาบาลนี้นะทุกอย่างถูกเก็บเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็พร้อมที่จะไปแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังอ่านข้อความนี้อยู่แสดงว่าพวกคุณน่าจะยังอยู่ที่นี่อยู่สินะลองไปเช็คตู้เย็นดูสิในครัวน่ะมันมีกุญแจออฟฟิศอยู่สำหรับคนที่ล่าท้าผีอะแต่ต้องระวังหน่อยนะเพราะว่าพวกเราน่ะไม่ใช่คนสุดท้ายที่ออกจากที่นี่
ประตูมันปิดนะหากุญแจก่อน
แล้วเรามีอะไรมางัดไหมอะ
กุญแจนี่ไงกุญแจ
ไหน
อยู่ใต้นี่
ฮะ
โอ้โหกุญแจ
อยู่ใต้โต๊ะเบ้อเลยเพื่อน
โอ้สีมันโอ้โหเนียน
โทษทีนะนี่กุญแจหรือทัพพีตักซุปอะ
ใหญ่เบ้อเริ่ม
จริง
เจงปะพี่กิตเปิดเลย
แล้วสีเนียนกับพื้นด้วยก็มองไม่เห็น
วู้ ฉันรำคาญการหัวโยกของพี่กิตมากเลยเนี่ย
เปิดแล้วโอ้โห
เฮ้ย
มีความสุขมากขอให้เจอผีนะ
โยกนี่
กำดูทาโม่ทาโม่เดินลัก
เอาล่ะเป้าหมายของเราคือเขาบอกว่าให้เราไปที่ห้องครัว
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไรอะ
ไอ้ รถเข็นมัน
รถ รถรถ
ไถมา
ใช่เหรอไหน
มีเนี่ยมัน
เมื่อกี้มันเอ้าหายไปแล้ว
เฮ้ยหายไปแล้ว เราเห็นซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เอาล่ะ
ใช่
เริ่มหลอน
ผมว่าชุดที่ผมใส่มาเนี่ยผมคิดถูก
<laughs> พี่โมนะมันไม่ใช่ชุดกันผีนะนั่นชุดหายใจออกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผมคิดถูก
มันชุดกัมมันตภาพรังสีแต่กันผีไม่ได้นะพี่โม
เออจริงอุ้ย
กันทุกอย่างอ่ะ
ดูห้องนี้ดิห้องนี้ถูกล่ามไหมอะล่ามเชือกไว้แน่นหนาเลย
เชือกนี่หย่อนคล้อยเชียว
ต้องฟื้นฟูเหรอ
เฮ้ยฝั่งนี้นี่ไงห้องครัว
เปิดได้ปะอุ้ยเปิดได้
ว้าว
ว้าวเขาบอกว่าตู้เย็นใช่ไหมดูจากสภาพแล้วฉันคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นตู้เย็นนะ ว้าย
โอ้ย
แมงมุมตัวเบ้อเลยอุ้ย
อะไรอ่ะ โอ้
ว้าย
โอ้นั่นแมงมุมเหรอผมนึกว่าโสมบูด
ว้าว
อันนี้นี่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 เพื่อนนี่ห้องนี้ห้องนี้
นี่ไง
เปิดได้ไหมโอ้เปิดได้เลยเหรอ
ไปเลยนำไปเลย
เปิดได้เปิดได้เปิดได้อุ้ย มีจดหมายอะไรแปลกๆด้วยเพื่อน
เขาบอกว่าอะไร
ลักษณะคล้ายกับว่ามีไฟเหรอไม่สินี่น่าจะเป็นฟิวส์รู้สึกว่าลิฟต์เนี่ยจะใช้งานไม่ได้เพราะว่ามีใครบางคนเอาฟิวส์ออกไปเราจะต้องหาฟิวส์แถวแถว
โอ้
area พวกนี้แล้วก็เอามาใส่ fuse box เพื่อทำการ restore power กลับคืนมา
นี่ไง fuse box มันเริ่มเลย
โอ้โห
โอ้โห
แน่ใจว่าที่ fuse box อะ ฉันว่ามันเหมือน
เออ
ใหญ่ไปปะ
หลอดทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
เออ
นี่ฉันเจอแล้วออฟฟิศหนึ่งมันอยู่ใกล้ๆห้องกินข้าวนี่แหละ โป๊ะ
โอเค
โว้ว
มีกีตาร์ด้วยแฮะ ในห้องนี้เนี่ยใหญ่ชะมัดเลยอะมีเอกสารมากมาย
เฮ้ย
ว่าไง
คอมที่นี่ยังไม่ปิดเลยอ่ะ
แต่เขาบอกว่าที่นี่ถูกทิ้งร้างมาเป็นสิบ สิบปีแล้วนะมันจะทำงานได้ไงพวกนายบ้าปะเนี่ย storage ดีฉันจำได้มันอยู่ตรงนี้
ทำไมไม่ไปห้องครัวก่อนน่ะ
นี่ไงเจอแล้ว
เก็บกุญแจมาไง
เอ้ยเจอฟิวเจอฟิว
พี่กิดเก็บเลยฟิว เฮ้ยฉันได้ยินเสียงน้ำไหลอะ
คือพูดถึงห้องน้ำปั๊บ
ทำไมมีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ยเสียงมันมาจากแถวๆนี้ อะไรกันเนี่ยเก็บกุญแจห้องน้ำอยู่ดีๆเสียงน้ำก็ไหลเฉยเลย
มันเป็นอุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้ security นี่มันมาจากนี่
ไหนเข้าไปดิ
ไม่เปิดจริงเหรอ
ไม่ ยใครเก็บกุญแจก็เปิดดิ
นายไปเลย
เปิดดิ
เข้าไปดู
ฮัลโหลโอ้มีฟิวส์อันนึง
แล้วใครเอาฟิวไปแช่โถฉี่
สวัสดีโอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
จะค่อยๆเปิดประตูห้องน้ำทีละห้อง
ไม่มีอะไร
ไม่มีใครอยู่เลยนะแล้วใครเป็นคนเปิดน้ำอะ คุณหมอพาไปหน่อยครับคุณหมอห้องคนไข้อยู่ไหนฮะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
นี่ครับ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 โอ้โหผมนี่เคยมาตรว
โอ
โอ้โ
จบ่อยๆ
้
หเก่าเชียว
ตรวจตอนไหนวะเนี่ย
โรเพโรเพอะ
เฮ้ยเพื่อน
อะไร
ดูในเตาผิงนี่มีมือ
เฮ้ยมือผู้ใด
ใช่มือไหม
อุ้ย
มือจริงเปล่า
ว้าย
เห็ด
เอ้า
อุ้ย
หรือเปล่า
หายไปแล้ว
มันหายไปแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
มันเป็นเห็ดหรือเปล่า
หายไปแล้วไปไหน
เห็ดบ้าเลยแล้วเห็ดมันหายไปไหนอะ มันอะไรหยุดการเจริญเติบโต
แล้วคีย์เจอกุญแจเลยที่พื้นน่ะ
เก็บหน่อยเก็บหน่อยกุญแจอะไรอะ
Security Key
<gasps> Security key
ฉันน่ะมุดเข้ามาดูในเตาผิงอะข้างบนมันตันนะมันไม่น่ามีคนอยู่ได้นะลองดูดิ เป็นไปได้ไงอะ
อุ้ย หัวติด
เออก็จริงแฮะ อย่าเข้าไปเลยเดี๋ยวเราติดแล้วเราออกไม่ได้นะ
โอเค
ฝั่งนี้มีอะไรบ้างอ๋อ jump scare everyone เพิ่มความน่าตื่นเต้น
เอออย่าไปเพิ่มนะ
อันนี้เข้าได้ไหมเนี่ยไม่ได้เลย
เฮ้ยเพื่อนมันมีกล่องไฟอยู่ในลองมาตรวจสอบดูดิ
ฮะ ใช่เหรอ
เนี่ยเออ
แต่ว่ากล่องไฟเนี่ยจะต้องหาโค้ดนะซึ่งโค้ดมันจะเป็นสีทั้งเขียวแล้วก็แดง บางทีนะมันอาจจะมีจดหมายอยู่ที่ห้อง security room ก็ได้อะฉันคิดว่า ในนั้นอาจจะมีเป็นรหัสผ่านหรือว่ารหัสเปิดอะ
งั้นเราไปเปิดไหม
โอเคไปเลย
หมอนำเลย
มานี่มานี่มา
<laughs> ดูมีความสุขมากหมอ
โอ้ฮิว
เหมือนแบบว่า
ล่าเริงไง
ฉีดยาแก้บ้ามาแล้ว
เอานะนายดูนะ
โอเค
มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีเสียง
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียง
วิทยุ
เสียงอหย่าง
โอ้
เฮ้ยเสียงอยู่ดีๆโทรทัศน์มันก็เปิดอะ
ปิดดีปิดได้ไหม
ปิดได้ไหมโอ้โห
เฮ้ยปิดได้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 
มันเป็น 10ปีแล้วยังเปิดอีกเหรอ
แล้วไหนบอกไม่มี
เฮ้ย นี่ เอาล่ะฉันเจอจดหมายแล้วเป็นจดหมายในวันที่12ปี1923เราได้ทำการปิดสถานบำบัดแห่งนี้เนื่องจากได้เจอกับปัญหามากมายนับไม่ถ้วนตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาโรงพยาบาลแห่งนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับผู้ป่วยมากกว่า100 คนแต่ผู้ป่วยรายหนึ่งเกิดอาการทางจิตขั้นรุนแรงเหตุการณ์นี้ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ของเราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้และทำให้เกิดการสูญเสียอันน่าเศร้าของเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยอีกหลายคนในวันนั้นเดี๋ยวนะในจดหมาย มันมีสีสีด้วยเพื่อน
มีแถบอะไรเนี่ย
เขียวแดงเขียวเขียวแดงปะ
มิสเตอร์บีดพาหลง
เขียวแดงเขียว
เขียว
อีกแล้วมิสเตอร์บีด
เขียวแดง
เขียวเขียวแดง
อุ้ย
เฮ้ย
ใช่ปะ
ประตูห้องคนไข้ทุกห้องเปิดได้แล้วเอ้ยเริ่มที่ประตูแรกปะ
ไหนลองเปิดห้องสี่
นี่ประตูที่หนึ่ง
ผมเปิดสี่ไปแล้วอะ
โป๊ะ
ตัวหนึ่งมีอะไรอ่ะ
ไม่มีนะ
เฮ้ยมี ไขควงอ่ะโหแล้วดูห้องที่นี่ดิเป็นห้องทรมานคนอย่างถ่องแท้ ห้องที่สอง ว้าย
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
มีผู้หญิงกำลัง twerk อยู่เพื่อนฉันไม่แน่ใจว่าเป็นใคร
ปล่อยปล่อยมิ
นายไปคุยดิ
ไม่ใช่เขามีครึ่งตัว
เข้า ไปเลยมิสเตอร์บีดมิสเตอร์บีดเข้าไปเลย
มีครึ่งตัว
คุณผู้หญิงครับเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้ยเขามีแค่ครึ่งตัว
ไปเลยลิตเติ้ลบีท
คุณผู้หญิงครับเฮ้ย
อ้า
อุ้ย
ช่วยด้วย
แต่ฉันจะบอกว่าคุณผู้หญิงนี่คือกล้ามแน่นมากนะเขามีซิกแพคด้วยอะน่าจะเอกเลยแหละ
เขา
จริง
แต่เขามีครึ่งตัวนะเพื่อน
เขาอาจจะเริ่มเล่นกล้ามและกินโปรตีน
เฮ้ยเป็นวิญญาณของนี่เปล่าเนี่ยศพเนี่ย
เออ
อุ้ย
ไหน
แล้วทำไมเขาถึงไม่เอาศพนี่ออกไปทำแบบ
แดงแปรดเลยเนี่ย
จัดงานศพอ่ะเขาทิ้งไว้ในห้องคนไข้แบบนี้เนี่ยนะบ้าไปแล้วอ่ะ
โอ้โฮแต่100 กว่าปีแล้วน่าจะเน่าแล้วแหละฉันว่า
ไม่รู้เลยเพื่อน
ไม่รู้อ่ะ
โอ้เน่าจริง
เออฉันเปิดดูห้องเบอร์3นะไม่มีอะไร
โอเคลองดู ใต้โต๊ะอ่ะบันไดเช็คยังเผื่อว่ามีพวกกุญแจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ก็เป็นที่ตัดเหล็กที่ตัดลวดอ่ะเราจะได้เปิดประตูห้องอื่นได้
ไม่มีนะ
เฮ้ยนี่ท่อห้องสี่
ฮะ
ฮะ
ท่อแอร์ท่อนี่ไง
โอ้โห
นี่ใช่ท่อฉันว่าไม่ใช่ใช่เอ้ยแต่สกรูไดเวอร์ของฉันใช้งานได้
โอ้ได้ไง
ไขเลยไขเลย
ไข ขอเวลา10 ปีนะเพื่อนมันไขช้าเหลือเกิน
โอ้ก็จะไข
เออนานจริง
ออกมาแล้ว1 เม็ดมีทั้งหมด4 มุม
โอ๊ยฉันนอนรอได้ไหมมีเตียงว่างไหมเนี่ย
เสร็จแล้วโทรตามด้วย
นี่ไง
อาฉันนอนรอแล้ว
โอเคได้เลย
สองมุมแล้ว
เฮ้ยแต่ฉันว่ามันไม่ปลอดภัยนะเมื่อกี้พวกเราเจอผีแล้วเราควรออกจากที่นี่หรือเปล่าเราไม่ควรมาอยู่ที่นี่แล้ว
ใช่แล้วท่อเนี้ยนายควรนำ
จะบ้าเหรอมิสเตอร์บีด
ถ้าคุณนำก็ไปผมจะให้คุณ100,000 ดอลลาร์คุณทำได้หรือไม่
โอ้ผมยอมครับผมเข้าเลยอย่าลืมจ่ายด้วยนะครับ
<laughs> จะจริง
ไว้ตั้งแต่$100แรก
เฮ้ย
ไปเลยครับ
ในนี้โคตรมืดเลย
โอ้แต่มืดจริง
มืดดิ
เอ้า
พวกนายตามมาติดๆนะ
ฉันตามอยู่
ว้าย
อุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมมันมีอะไรไม่รู้ขาวจั๊วเลย
เห็น
มันเดินไปฝั่งขวาฉันไม่เดินไปแน่ฉันไปฝั่งซ้ายดีกว่า
ไม่เห็นอะไรวิ่งผ่านไปใช่ไหม
อุ้ย
แล้วฝั่งขวาล่ะ
โอ้โหพระเจ้าฝั่งขวามัน ต้องมีอะไรแน่ๆเอ้ยฉันจะรู้สึกแปลกๆสวัสด
ผมบอกเลยว่าอยู่หลังสุดีเนี่ยสบายใจ
ตรงนี้เปิดไม่ได้แฮะ
อุ้ย
กินอับว้าย
เอออุ๊ยอะไร
อะไรอุ้ย
มันมีตัวอะไรไม่รู้ห้อยลงมา เป็นตัวสีขาวๆเปลือยๆนั่นไง
เออ
ฉันเห็นแล้ว
เห็นเหมือนกันเอา
มันเป็นนิมิตไงทุกคนมันเป็นนิมิต เฮ้ยทางออก
อุ้ยเอาเจอฟิวเก็บฟิวไว้นะ
เฮ้ยฟิวส์ฟิวส์กับ
เฮ้ยฟิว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 
เฮ้ยตรงนี้มีประตูที่ถูกล็อกอยู่อ่ะเป็นทางหนีไฟแล้วก็เขียนว่าประตูที่200ด้วย
กุญแจ นี่มันเชื่อมกับ Doors หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตรงนี้มีคนไม่อยากให้พวกเราอยู่นะ Get out of here
เอาเจอกุญแจฮะ
อยากไปอยู่
เก็บกุญแจห้องบำบัดไว้แล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันเถอะไป
อืม
ไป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 
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ตัวนั้นมันจะไม่ตามเรามา
ตามแน่อะฉันว่าไม่น่าเหลืออะ
โอเค ห้องนี้ใช่ไหม ว้าว
ว้าย
เห็นไหมล่ะฉันบอกเลยไม่ใช่แบบนี้มันอยู่อะ
รีบกลับรีบ
ไปดีกว่า
โอเค
ไปแล้ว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 
ผมเลี้ยวขวาออกท่ออย่างแม่นมั่น
แหมบอกให้คนอื่นไปตัวเองไม่เดินตามนะ
<laughs> แม่ง
เอาตรงๆนะตอนนี้หาทางออกเถอะเพราะว่าตอนนี้มันออกไม่ได้สักทางเลยอะ
โอเค
โอเคเรียบร้อยแล้วเพื่อน
โอเคขึ้นลิฟต์
งั้นฉันลองไปกดลิฟต์ดูนะว่าใช้ได้เปล่า
ไป
คือ
ไปด้วยกันดีโอ้โห
จะมาลงมาล่าอะไรโอ้ content creator เหลือเกินหนีก่อน
เฮ้ยใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ไปด้วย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 
เย้
เย
แบบนี้เราออกทางดาดฟ้าก็ได้ดิเพื่อนแล้วก็ปีนบันไดหนีไฟลงมา
้ เออ ความคิดที่ดีนะ
ว้าวว้าวว้าว ฉันว่ามันอับกว่าเดิมแถมยังรู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนมีใครบางคนแอบมองเราอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยอะ อย่าบอกนะว่ามันจะมีตัวอะไรมาไล่ล่าเราอย่างนั้นเหรอ
มีห้องให้เข้าไหม
มี
อ่
ไม่มีห้องให้
มีห้องให้เข้า
า
เข้าแล้วมีตู้ไหมถ้ามีตู้นี่ใช่เลย
มี lockpick มี lockpick ด้วยนี่
เฮ้ย
โอ้โห
อุ๊ย
จดหมายก็มี
อ้าว
ว้าว lockpick นี่จดหมายอะไรอีกอะ locker room แล้วก็มี pad ไว้สำหรับactivity แล้วก็ มีห้องซักรีดเหรอ
เฮ้ย เพื่อนฉันเจอห้องซักรีด
ฮะเออใช่เราลอง
นายไขดิห้องซักรีดอะ
ไม่ได้อะจุ๊บแจง
ไม่ได้
อะไร
อ้าว
ใครมัน jump scare อะ
โอ้25 Robux อันนี้คุ้มดีว่ะ
ทุเรศ
โอ้โฮ
โคตรทุเรศเลยพี่โม่ เอ้ยเดี๋ยว เพื่อน
อะไรอะ
ดูนี่
ไม่ไม่เอ้ย
ฮะ
นี่คืออะไรอะ
อะไรอะ โอ้ มีโคดด้วย
มีคอมพิวเตอร์ ซึ่งคอมพิวเตอร์เราต้องเหมือนดึงคันโยกเพื่อที่จะเปิด power มันอะ
คันโยกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ถ้าเราเปิดคอมพิวเตอร์ได้แล้วเราจะสามารถหา key code เพื่อเปิดตู้เซฟนี้ได้
โอ้ นี่ อันนี้อะไรอะ รูบิก
เอ้ยในรูปไงรูบิกอะ
ใช่ ในรูปมีรูบิก โอเค
แล้วทำอะไรกับรูบิกอะอ๋อแค่เจอมัน
ได้แล้ว
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
มีอะไรในตู้พวกนี้บ้างไหมลองเช็คดู
ล็อกเกอร์ล็อกอะเพื่อน
มันเปิดไม่ได้อะเพื่อน
บางตู้ก็เปิดไม่ได้เหมือนกันน่ะแต่บางตู้ก็เปิดได้นะจุ๊บแจง
อ้าว ตู้นี้เปิดได้ทำไงอะ
นี่อันนี้เปิดได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ตู้นี้เปิดได้ผมเข้าแอบเข้ามายังไง
โอ้ยนี่ไงฉันเจอแล้ว นี่พวกนายจำได้ไหมว่ามันมีสีฟ้า
เจออะไรอะ
มันอยู่ในตู้นี้แน่นอนอ่ะฉันคิดว่านะ
อ่าเอองั้นนายเปิดเลย
เออนายเปิดดิ
โชะ
โอ
<gasps> นี่ไงมีคริสตัลสีฟ้า
้ ของจริง
แล้วก็มีกุญแจ
ห้องนี้ห้องนี้
นี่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 
โอเคเปิดเจ็ด ไขกุญแจโอ๊ย
ว้าย
ทำไมเตียงมันเลื่อนมาเองอะ
มันลื่นไงมันลื่น
โอ้โหขอบคุณครับผมเลื่อนเตียงให้ผมด้วย
มีโน้ตมีโน้ต
มีจดหมายอีกแล้ว จดหมายดูจากสภาพห้องแล้วน่าจะเป็นห้องเก็บของเหรอเอ้ยไม่สิ นี่มันเป็นห้องซักรีดเขาบอกว่าถึงผู้ป่วยคนอื่นๆฉันทิ้งกุญแจห้องซักผ้าไว้ที่ไหนสักที่มันน่าจะอยู่ในภาพด้านล่างนี้แหละ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะเพื่อน
เปิดไม่ได้
กล่อง
ทำไมเป็นกล่องที่ดูลักษณะคล้ายๆโลงศพยังไงก็ไม่รู้แล้วมันอยู่ในห้องคนไข้แบบนี้ดูแปลกๆเฮ้ย
นี่ไง
จริงโอ้โห
อะไรอะ
โอ้โหแมง
แมง
แมลงสาบตัว
สาบ
สาบ
โคตรใหญ่
อุ้ยอ่ะ
โอ้โหมันโดดใส่หน้าเลย
พี่โบ แบบหัวเราะด้วยความสนุกอะ
อ้าว
<chuckles>
ทำไมล่ะผมใส่ hazmat suit
ทุเรศ
ปรึบ
โอเค
โอเคอุ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้มีอะไรอุ้ย
เฮ้ย
ตุ๊กตาหมี
อะไรอะ
กุญแจเอ้ย
โอ้โห
ตุ๊กตาโดเรมอน
โอ้โห
ทำไมมันต่องแต่งจังอะ
ตุ๊กตานี่ไม่ใช่โดเรเอมอนแล้วตุ๊กตาน่ากลัวเกิน
กุญแจอะไรอะ
ฉันได้กุญแจมาแล้วของออฟฟิศ3 อะ
ออฟฟิศ 3
เราเอาของทั้งหมดไปไว้ในออฟฟิศ3ดีกว่าเนาะ
ออฟฟิศ 3เหรอโอ้โห
ออฟฟิศ 3
อันนี้ออฟฟิศ2อันนี้ออฟฟิศ3โอเคเจอแล้ว
ว
yes
นี่อะไรอ่ะ
าย
นี่ไงให้เอาตุ๊กตาให้เอาลูกรูบิกแล้วก็คริสตัลเท่ากับ ฮะ โค้ดเห รอเป็นโค้ด
Cell room code
ห้องขัง room
อ่า
รูบิกเลข8
8
คริสตัลเลข3 283เอ้ย
283
283ป่ะ
283 283
ทางนี้ป่ะ
เอ
ห้องขัง room อยู่ไหนห้องขังอะ กดเลยกดเลย
อ่านี่แหละ
โอเค
2 8
2 8 3
3
enter
เยี่ยม เฮ้ยที่นี่มันดูบรรยากาศไม่ค่อยดีนะ ในนั้นมันมีอะไรมีพระเฮ้ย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 
ว้ายมีคนด้วยเฮ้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 ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนนอนอยู่ข้างในอะ
แล้วก็นอนถือมีด
เฮ้ยเฮ้ยเขา
มีดอย่างยาว
พี่เป็นคนไร้บ้านเหรอครับพี่มานอนในนี้ไม่ได้นะครับ สงสัยมีคนปิดประตูแน่เลยแล้วแบบว่าเขาออกไปไม่ได้อะเขาเลยเอาชุดผู้ป่วยมาใส่แน่เลย แล้วพวกเราเข้ามาในห้องนี้เพื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไร
มันมีคันโยกอยู่ตรงเนี้ย
โอ้มีคันโยกอ่ะเพื่อน
อ๋ออันนี้คือที่โยกไฟใช่ไหมเราจะได้สามารถออกไปจากลิฟต์ได้ถูกปะ
ใช่เปล่าไม่ใช่ว่าโยกแล้วไอ้ประตูที่ขังเอาไว้เปิดนะ
เออเนี่ยประตูเนี้ยมีอยู่นะ
เปิดแล้ว อ่ะ
เอ๊ะ
อ้าว
อ่ะอ่ะ ฉันก็อยากออกไปข้างนอก
อ้าว อุ้ย
เอาโอ้ย
โอ้โอ พวกแกเป็นใครกันเนี่ย แล้วเข้ามาที่นี่ได้ยังไง เฮ้ยพี่มีดมันใหญ่ไปหรือเปล่าพี่
หนูชื่อจุ๊บแจงแต่สล็อตอร่อย
แล้ว
เนื้อสด
สุดค่ะ
เนื้อบ้าอะไรอะ ขอฉันดูพวกแกใกล้ๆได้ไหม อย่าเพิ่งไปไหนล่ะ
อุ้ย
พี่ ไม่ต้องอาย
ว้าย
ไม่ต้องอายไม่ต้องห่วง
จำ
ฉันจะเก็บพวกนายเอาไว้
ไม่รู้ไม่อยู่แล้ว
โอเค
ช่วยด้วยจุ๊บแจงมาตามจุ๊บแจงมามาตามจุ๊บแจงมา
หนีแล้ว
ไม่ตามพี่ อร่อยสุด
โอเคทุกคนตอนนี้พวกเราต้องแยกย้ายกันไปเพื่อไปหาคอมพิวเตอร์แล้วหารหัสผ่านเพื่อเปิดออกจากที่นี่
ประตูใส่หน้าฉันน่ะ
ทำโมปิดไม่ได้ผม
จริงเหรอฉัน
เร็วมาก
ไม่ได้ปิดนะ มันปิดเองหรือเปล่าฉันเปล่า
เวลาพี่แป้งเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
คือยังไงนะตอนนี้เราต้องหาคอมพิวเตอร์แล้วก็หา
เดี๋ยวมองให้
ใช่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 
โค้ด
พี่แป้งออกมามันมามันมา
ค่ะ
ที่ control room เหรอ
ไอ้แจงล่างเองแจงล่างเอง
โอเคโอเคจุ๊บแจงลากไป รหัสผ่านคือ3757แต่ละคอมพิวเตอร์เราสามารถ หารหัสได้3757โอเคได้แล้วฉันได้ถ่านมาก้อนนึงอะเพื่อนเป็นแบตเตอรี่ไม่รู้เอาไปใส่ห้องอะไรอะ
ตะกิดได้รหัสยัง
เราต้องเอาแบตเตอรี่ไปใส่ห้อง control room
อ่า
มันหลุดจากแจง
แปดสอง
เฮ้ย
แล้วนะมันหลุดจากแจงแล้วนะ
เจ็ดเก้า
ไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บมันไม่บอกเราว่า
อะไร เพิ่งบอกเมื่อกี้ว่ามันหลุดจากแจงแล้ว
มันหลุดไปแล้วอะไม่บอกอะไม่บอกอะ เท่าที่ฉันรู้คือ มันมีในห้องห้องหนึ่งที่มันมีคอมพิวเตอร์อยู่อะแอบก่อน
อุ้ยมันมามันมา
ฮ่ามันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วงั้นฉันออกละฮ่าฮ่าลาก่อนปะปาม
ผมแอบอยู่ในห้องกินข้าวอะ
อย่าไปทางนั้นจุ๊บแจงอย่าไปทางนั้น
เอาเหรอ
เราต้องไปที่ไหนต่อ เราต้องไปที่ไหนต่อ
พี่โมต้องหาห้อง controller ห้อง controller อยู่ไหน
ห้อง controller
ว้ายเอ้า
มัวแต่วิ่งเดียวเลยไม่ได้ดูเลย
เฮ้ยมันมา ฉันได้ยินเสียงมันตามมาใกล้ๆเลย
สวัสดี <chuckles>
ห้อง control อยู่นี่ห้อง control อยู่นี่
ไหน
มาเร็วมาเร็วเข้ามาเข้ามา
ปิดประตูปิดประตู
ไปเลย
ไปด้วยไปด้วย
ปิดแล้วปิดแล้วใส่ทานใส่ทาน
เฮ้ยเจ้าคาถามันยังไม่ครบใช่ไหมเหลืออีกสองอะ
เอา
อุ้ยตายแล้ว เมื่อกี้มันมีเพื่อนเราเปิดประตูฉันตอนที่มันเดินผ่าน
จุ๊บแจงเชื่อไหมว่าฉันอะเปิดประตูฉันแต่ว่าอาจจะไปโดนประตูเธอเข้าใจปะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันตาม เอามาตามดิมาตามดิ
มันไป มันไปยังเนี่ยมันไปยังเนี่ย
มันอยู่กับหนูมันอยู่กับหนูบรึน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 บาดาบริม
มันตามไปแล้วไง เอ๊ะเราปลอดภัยพี่โม หาเลย มันไปยังมันตามใคร
ไปมันเดินกลับมามันเดินกลับมา
อยู่เอา
ยังอยู่ยังอยู่
เอ
ไอ้
นั่งแบบ
า
ไอ้สตีฟไอ้สตีฟ ไอ้ตีฟ
สตีฟ โอ้โห
ไอ้ตีฟผมใส่แล้วนะ
มันเปิดประตูเป็นปะเนี่ย
ใส่ที่ไหนอะใส่ที่ไหน
เปิดประตูใส่เข้ามาเลยเมื่อกี้อะตามสตีฟเข้ามา
ห้องนี้ห้องนี้
โอเค
ห้องนี้ เร็ว
ฉันใส่
รอบสุดท้าย
ปึ้มเรียบร้อย
อันนี้ต่ออ่ะ
กดปุ่มเลยกดปุ่ม
กดปุ่ม
Emergency Emergency ตอนนี้ฉันคิดว่าประตูฉุกเฉินน่าจะเปิดแล้วอะประตูทางออกเปิดแล้วประตูทางออกเปิดแล้วไปไปไป
ไปทางไหนอะ
ลงลิฟต์อะเราต้องลงลิฟต์อะ
ว้ายมันตามฉัน เพื่อนช่วยด้วย
ไม่เป็นไรมันตามจุ๊บแจงไม่ได้ตามเรา ไปเร็วประตูห้องการาดเปิดแล้วเราจะไม่ต้องลงไปข้างล่างเลยการใช้ลิฟต์
เอ้า
อย่าบอกนะมันมา
มาดิ
เฮ้ย
เร็ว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 เพื่อนเร็ว
ลง
โอ้ยงงแมป
จะตามมาไหมเนี่ย
ไม่รู้
หาก่อนหาก่อน
มันมีลงเล็ดลงเล็ด
โล
ลงเล่นนะ
<chuckles>
<laughs> มันมีลงรถจริงหรือเปล่า
มันเป็นเหมือนประตูหมาออกอะประตูแบบประตูเล็กปะ
ประตูหมาออกอะจะไม่ใช่หมาจะไม่ออกนะ
นี่เจอนี้เจอนี้แล้วนี่
เฮ้ยนี่เจอแล้ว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 
ไปเลยไปเลย
เย้
yes วู้
วู
และแล้วพวกเราก็สามารถหาทางออกได้จนสำเร็จนะคะทุกคน
้
วู้
ว้าว
อากาศ
สุด
โอ
อากาศ
้
ยอดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้เหมือนเพื่อนพวกเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันนะเพื่อนเพื่อน
อะไรเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะเอ้า
ช่วยด้วย
เอาล่ะเรามาพร้อมกับ Secret อีกอันหนึ่งค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้เปิด Emergency เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่เราจะไม่ไปที่การาดนะทุกคนเราจะย้อนกลับไปในช่องลมที่เราเจอทางหนีไฟจำได้ไหม
อ่า
ครับผม
ประตูที่200อ่ะมา
จำได้
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเย้
ขอท่อขอท่อขอท่อ
เฮ้ยนี่ไงทางหมาออก
เข้าไปเลยแล้วมันจะไม่มีผีใช่ไหมไอ้ผีตัวขาวๆที่มันไล่เราตรงทางออกเมื่อกี้
ไม่รู้พี่โมเจอไปหมดแล้วแหละ
อ่า
อ้าว
โอ้ยฉันกลัวมันวิ่งไล่เราจังเลย
ฉันเกือบเลี้ยวขวาแล้วไหมล่ะ
เลี้ยวขวาไปเจอแน่ฉันบอกเลยไปไปไปค่อยๆค่อยๆสไลด์ตัวไป พี่กิตนี่คือแบบ
นี่เหรอ
โอเคไปประตู200
อ๋อนะ
let's go
ไปเลย
หูยไม่มีทางอ่ะเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันเป็นโรงแรมอ่ะ
โอ้ my god เอาประตูปิด
อ้าวปิดไปแล้ว
เอาประตูปิดเปิดไม่ได้
Dolls ขอต้อนรับสู่ Dolls
โอ ไม่
แล้วทำไมมีคอมเพรสเซอร์แอร์มันอยู่ข้างนอก
นี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เออ
มีนมกล่องอยู่ตรงนี้ด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอตัว
ใครเคาะ
อุ้ยอุ้ย
ก็มีทีวีกับ
ประตูอ่ะ
ใครเคาะปิดประตูก่อนกลัว
ฉันก็ไม่รู้ แต่ห้องนี้ดูเหมือนว่าเจ้าของของเขาเนี่ยจะตายไปแล้วนะนี่น่าจะเป็นโซนห้องลับแน่นอนเลยอะ
อ้าว
ห้อง205ต้องมีรหัส
อะไรอ่ะ
รหัสแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ารหัสอะไร
นั่นดิ
โอ๊ย
อู้
ว้าย
เฮ้
ตัวอะไร
อุ้ย
เราสามารถคุยกับ reception ที่นี่ได้ด้วย สวัสดีฉันเป็นพนักงานต้อนรับที่นี่ ฉันน่ะอยากให้พวกนายไปเอาปลอกคอแมวห้อง201มาให้ฉันหน่อยและฉันจะเปิดประตูทางหนีไฟได้นะ เราจะทำพันธสัญญากับไอ้ผีบ้านี่เหรอแล้วดูตัวมันงอนว้าว
ถ้าเขาไปหามันมันจะกินเราไหมอะ
มีรูปเด็กถือแมวอยู่แต่ก่อนนายเคยเป็นรูปร่างแบบนี้เหรอเนี่ยแล้วใต้นั้น เฮ้ย ข้างใต้มีเหมือนเป็นเวลา 7:52 น.
752
0752อันนี้เป็นรหัสได้ไหมอะ0759 0759
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว ก็0752นี่ไง
เอาถูกแล้วเหรอ
เปิด
ผ่านเลย
ถูกแล้ว
ได้เลย
โอเคฉันเบลอเฮ้ย
เออ
เฮ้ยจดหมาย
เราเนี่ยจะต้องตามหาโค้ดพวกนี้แล้วเราจะรู้วิธีการไปห้อง212เบอร์1เขาบอกว่ามันจะอยู่ในแถวแถวกระถางต้นไม้เหรอ ในห้องที่มีกล่องแข็งๆน่าจะเป็นพวกกล่องใส่นมนะรหัสที่2อยู่ใต้โทรศัพท์ ส่วนรหัสที่3จะมีแสงกระพริบในความมืดสัญญาณรบกวนจากทีวีเก่าและ4มันบอกว่าเป็นจุดมุมที่เรามองไม่เห็น
ทุกคนทุกคน
อะไร
อะไร
ห้อง210 มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ด
มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยน่ากิน
โอ้โห
ใช่
มาก
หิวเลย
หรอเฮ้ย
หิวเลย
แสดงว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยก็ทีวีซ่า
ในโรงแรม
ทีวี
ทีวีซ่า
นี้อาจจะ
นี่ไง
ฮะ
หนึ่งกับหัว
หนึ่งกับหัวโอเคโอ้มันมีประตูมันมีบันไดขึ้นไปด้วยนะ บันไดขึ้นไปเหรอลองขึ้นไปข้างบนไหม
ต้องขึ้นเหรอเพื่อนเพราะไม่มีอะไรละ
โอ้ฝั่งนี้มีห้องอีกเพียบเลย
211
211 211 เป็นห้องว่างไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร 212 ติดรหัส
212 ต้องมีรหัสผ่านโอ้ย
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็213
เฮ้ย 213
มีโทรศัพท์ ตัว
มีตัว
มี
B
B อะ
โทรศัพท์
ตัว B
แสดงว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นตัว T ปะตัว T ตัว B แล้วก็อ๋อมีตัว V ด้วยจำได้ไหมตัว V
ตรงเก้าอี้ตรงเก้าอี้ reception
ใช่ เฮ้ยเจอที่ใส่
อ๋อนี่
วิทยุ
เทปแล้วห้อง205
ไม่ดูเป็นวิทยุ
อ๋อมันคือวิทยุไม่ใช่เหรอ
เออ
มันก็น่าจะเป็นเทปวิทยุละมั้งฉันลองใส่ดูนะ
ไม่เคยเจอในชีวิตจริง ไม่
เออ
โอเค
เคยเจอ
เฮ้ยกดเพลย์ได้ด้วย อะไรอะ T เท่ากับ5 C เท่ากับ6 K 1 V 9 H 2 D 3 N 1 3259เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้
ถูกด้วย
เก่งจัด
ห้อง212เฮ้ยเจอแล้วปลอกคอแมว ได้มาแล้ว
ได้แล้ว
ได้มาจ้า
เรามอบปลอกคอให้กับเขาว้าวไม่คิดเลยว่าแกจะสามารถหามันเจอไม่มีใครหามันเจอเลยไปสิบันไดหนีไฟฉันเปิดให้นายแล้วแต่ว่าถ้าจะใช้มันต้องระวังหน่อยล่ะ ระวังอะไรอะ
เอ้า
หรือว่าที่นี่เคยมีแผ่นดินไหวหรือเปล่าอาคารมันน่าจะทรุดมั้งไม่มีทางอื่นแล้วฉันไม่มีทางออกไปทางการาจอีกแน่เพราะไอ้ผีตัวนั้นมันไล่ตามเราอยู่อะ ทุกคนมาพร้อมกันเราจะได้ออกด้วยกัน
มาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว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 
โอ้ ในสุดเราก็ได้กลับบ้านสักท
ประตูมันเปิดแล้วจริงๆอะไอ้เจ้านั่นมาทำตามสัญญาไป3
ี
2 1ลุย
แดงเป็ด
ฮะ
เอ๊ะ
บังคับให้เดินหน้าอย่างเดียว
ทำไมฉันขยับ
นี่มันบันไดหนีไฟ
ไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
จริงปะเนี่ย
อุ้ย
ห้อง 900
เออ
ฉันว่ามันน่ากลัวกว่าเอ้ยเสียงอะไรอะ
เกิดอะไรขึ้น ฮะ
อะไรอ่ะมันบังคับให้เดินหน้า
อุ้ย
ไม่รู้ฉันกดชิปได้ไหมกดชิปพ่อด้วยว้ายมาแล้ว
ว้าย ไฟมันติดติดดับดับไฟมันติดติดดับดับรีบเดินไปเลยรีบเดินไปจุ๊บแจงเป็นไรจุ๊บแจง
โอ๊ตโอ้โห
เฮ้ย มันมา
ตัวเดิมเลย
เจอมันเหมือนเดิม